โอ้โหทั้งสองเจ้า เจ้าไส้กรอกกับเจ้าไก่ย่างประชัน ควันฟุ้งควันฟุ้ง
ครั้งแรกที่ได้เห็นผักติ้ว พร้อมดอกพร้อมยอดอ่อนๆ เขาบอกว่า
อีกแล้วค่ะ มาตลาดนัดวัดบางแจ มาลุ้นกันค่ะว่าวรุตาจะได้อะไรบ้าง แกง ส้ม มีปลาทู ลุยๆกันยาวๆเลยค่ะวันนี้ ปลา มีปอเปี๊ยะ ขนมหวาน ผลไม้ แฟนบอกว่าอยากกินปลาต้องโก ชมพู่สามห้ายี่สิบเผือกสี่สิบลูกละสี่สิบบาทกิโลละสามสิบตัวนี้กิโลละยี่สิบ มะม่วงสามห้าอุ้ยเผือกต้มยี่สิบบาทน่ากินนะจ๊ะ
เจ็ดสิบเป็นร้อยนึงพอดีครับ
ร้อยหนึ่งวรุตาซื้อไอ้ มะม่วงแล้วก็มะม่วงดิบ สองถุงนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ แฟนบอกอยากกินปลาต้องโกเดี๋ยวซื้อปลาต้องโกให้แฟนก่อนค่ะ แม่ค้าเอาปลาต้องโกสิบบาทจ้า ปลาต้องโกแบบนี้แบบนี้แล้วก็น้ำเต้าหู้ค่ะมีผักมีแกงมีไก่ทอดมีปลาทอดมีแกงต้มมีอะไรมีผลไม้อุ้ยนี่คือมันอะไรคะเนี่ย มันกิโลละยี่สิบบาทส่วนมันแก้วกิโลละยี่สิบบาท ได้มะม่วงกับปลาต้องโกค่ะ วรุตาซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้มะม่วงกับปลาต้องโกให้แฟนค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ตลาดนัด หนองมะค่ากันอีกรอบนึงค่ะ สามีจอดรออยู่หน้าวัดนู้นค่ะไปลุยกันต่อเลยค่ะ ตลาดนัด หนองมะค่า วันนี้แดดดีไม่เหมือนวันก่อนวันนี้ฟ้าแจ่ม ควัน ร้านค้าก็ฟุ้ง กระจาย ควันสุดๆ มีอะไรให้วารุตามั่งหูดูควันดูควันดูควัน โอ้โหทั้งสองเจ้าเจ้าไส้กรอกกับเจ้าไก่ย่างประชันควันฟุ้งควันฟุ้ง โอ้โหวันนี้จัดเต็มกันเลยเหรอคะเนี่ย วันนี้ คึกคักเหมือนเดิมเหมือนเดิม คึกคักเหมือนเดิมจ้า อุ้ยนู่น วรุตาคิดว่าร้านขนมจีนไม่มามาค่ะมา ยายเอาขมิ้นมาให้หนูไหมอ่ะ ขมิ้นขมิ้นขมิ้น เออนี่ไง เท่าไหร่นี่ยาย คะ โอเค ซื้อขมิ้นของยายเนี่ยขมิ้นรุ่นนี้เป็นรุ่นชี้ฟ้า ไม่ได้ฝังดิน ของยายวันนี้เหมือนเดิมค่ะสิบบาทสิบบาทสิบบาท ลุยต่อเลยค่ะ มีอะไรให้วรุตามั่ง วิร้านนี้ขายของในครัวเรือน มีส้มมีแอปเปิ้ลมี ชมพู่ สองสายน้ำผึ้งสองโลห้าสิบบาท อือหือ วรุตาเป็นคนไม่ค่อยชอบกินส้มสักเท่าไหร่อันนี้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ลุยกันยาวๆเลยค่ะ โอ้โห แตงโมลูกละแปดสิบลูกละหกสิบลูกละสามสิบลูกละห้าสิบมีครบกันเลยจ้า มีข้าวโพดมีมันต้มมีถั่วต้มมีเผือก ร้านขายเสื้อผ้า มีปลา มีร้านนี้ อันนี้อะไรคะแม่คะ
เขาเรียกผักไอ้ผักติ้วอะค่ะ
ยอดผักติ้ว
ค่ะ
แล้วแล้วทานยังไงคะ
เขาก็กินใบกินดอกมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆอะค่ะ
อ๋อกำเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะใส่ต้มปลาหรือเราจะไปกินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ
เอาเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อยอดผักติ้วครั้งแรกที่วรุตารู้จัก โอ้เดี๋ยวเอาไปมัดหนึ่งค่ะ
ไม่ไม่ไม่มันเปรี้ยวๆนะเราใส่ต้มครบต้มเจือต้มปลาอะไรใส่ได้หมดเลย
ผักติ้วแบบ อุ้ยอันนี้ดอกสวยแล้วส่วนใหญ่ก็เอาไปต้มปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอรสชาติก็เปรี้ยวๆเนาะ
ค่ะเปรี้ยวหน่อยๆอะค่ะ
อ๋อโอเคเอาไปมัดหนึ่งจ้าเด็ดใส่ถุงแล้วด้วยนะคะถุงละสิบบาทสิบบาทค่ะ ผักกาดดองสิบบาทสิบบาทค่ะ แม่ค้าบอกว่าไม่ใส่สารอะไรนะ ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้น
น้ำซาเข้า
ใส่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวนะพ่อค้านะข้าวเหนียวโอเคจะได้กินแบบสบายใจพอกินแล้วดีต่อสุขภาพเดี๋ยวจะได้มาซื้อต่อเนาะ ขนมครกโอ้โหดูหน้า โอ้โหน่ากินมาก แฟนซื้อไปกินวันนั้นวันที่ฝนตกพ่อค้าแฟนบอกว่าอร่อยมากเลยไม่เคยกินเพิ่งเคยกินครั้งแรก โอ้ยร้านป้าแป กับข้าว มีผัก มีไก่ ต้ม มันต้มถุงเท่าไหร่จ๊ะ
มันต้มถุงละยี่สิบจ้ะ
ถุงละยี่สิบอันนี้มะเขือก็ยี่สิบใช่ไหมคะ
ถุงละสิบบาทจ้ามะเขือ
เอามะเขือถุงละสิบบาท
ค่ะ
อ๋อโอเค มะเขือได้ดีเนาะ เอามะเขือม่วงดีกว่าสิบบาท หมูสิบบาทหมูทอดสิบบาทไก่ทอดสิบบาทโหน่ากินมากเลยอะ ไม้ละสิบไม้ละสิบไม้ละสิบร้อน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 ค่ะ
ทำหลายคน
ไปลุยกันต่อ
อาจจะน้อย
นอนยิงยาวใช่ไหมใช่ร้อนมาก
แดดมันร้อนไงพี่โอ้แดดมันร้อน
อันนี้ไอ้มะเขืออะไรนะตอนนั้นที่บอกพี่มะเขือเปรี้ยวเหรอ
ค่ะมะเขือเทศเปรี้ยว
มะเขือเทศเปรี้ยว
จ้ะ ตำใส่ส้มตำอร่อยจ้ะ
แล้วเอาไปกินสดๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกค่ะอันนี้เขาไม่
เอาเหรอ
มันไม่มันไม่ใช่เอ่ออะไรนะ
มา
มะเขือเทศเอ่อราชินีอันนั้นเอออันนี้เขาไว้ใส่ส้มตำหรือว่าเอ่อ
อ๋อโอเค อ๋อ
พวกแจ่วพวกอะไรอะค่ะ
อ๋อนี่คือเอ่อมะละกอที่เขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับแกงส้มหูยพูดถึงแล้ว
แกงส้มค่ะ
อยากกินเลยอะ สิบบาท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 เดี๋ยววรุตาจะเอาไปแกงส้มเป็นมะละกอที่แบบประเภทว่าอะไรเกือบจะสุกแต่กึ่งกึ่งแบบนี้สิบบาทไม่ต้องตามซื้อไปแล้วก็เอาไปแกงได้เลยค่ะอุ้ยวรุตาชอบไอ้นี่ยี่สิบบาทต้องซื้อต้องซื้อเลยค่ะมัดละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ร้านข้างหลังมีนะคะ
ไอ้กระเทียมเท่าไหร่จ๊ะแม่คะ กระเทียมก็ยี่สิบส่วนมันแก้วนี่ก็คือสิบบาทจ้ะ อุ้ยผัดหมี่ ขอแวะนี่มีสิบบาทมีผัดวุ้นเส้นมีผัดมัมม่ามีผัดหมี่เส้นเล็กสิบบาทมีหมี่ชมพูยี่สิบสามสิบแล้วแต่เลือกเอาจ้า รุตาให้ดูบะหมี่หมูแดงถุงละยี่สิบ บะหมี่หมูแดงมีหมี่เขียวมีหมี่เหลืองมีหมดเลยค่ะ ต้นอ่อนทานตะวันสิบบาทถุงใหญ่ยี่สิบค่ะ แตงโมลูกละสี่สิบสามสิบมีของเด็กเล่นด้วยนะคะ อีกสิบบาทจ้า สิบบาทสิบบาทสิบบาทเลยจ้า ปลาทูห้าสิบสามสิบยี่สิบ มะลิห้าโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะมีไข่มดแดงด้วย มียำไข่มดแดง อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บเลยค่ะสะเดากำละสิบบาทค่ะอุ้ยอันนี้ก็บอกว่าเป็นไก่ป่า
ไก่ป่า
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โห ในสวนของวรุตาเยอะเลยค่ะวรุตาซื้อ มะนาว ห้าลูกยี่สิบบาท ไปค่ะวรุตาวันนี้จ็อบไม่เยอะ เพราะว่าสามีรออยู่ในรถค่ะเราหิวข้าวกันเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านป้าหมู
ถึงบ้านแล้วค่ะ ตั้งใจว่าจะไปกินข้าวร้านป้าโม เพราะว่าเราทั้งคู่ยังไม่ได้ทานอาหารมื้อเที่ยงกันเลย เสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อของที่ตลาดนัดหนองมะค่าแล้วเราจะแวะไปกินข้าวร้านป้าโมกันตั้งใจไว้เป็นแบบนั้น แต่พอมาขึ้นรถแฟนบอกว่าฉันโอ้กินปลาต้องโกฉันอิ่มแล้วเดี๋ยวฉันไปทำหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกไม่ต้องไปละวรุตาก็เลยอดก็เลยต้องมาหาอะไรกินที่บ้านโชคดีมีแตงโมปอกใส่ตู้เย็นเอาไว้ ก็เลยได้กินแทนอาหารมื้อเที่ยงค่ะ อืม เย็น ทำไมวันนี้เราถึงแบบ ไม่ได้ทานอาหารมื้อเที่ยงเพราะว่า พาแฟนไป ไปตัดแว่น ไม่คิดว่าตัดแว่นราคาจะแพงขนาดนี้ จ่ายไปทั้งหมดเกือบสามหมื่น เพราะว่า แฟนก็ตัดแล้วมันเป็นแบบ ในแว่นเดียวกันเป็นอ่านหนังสือแล้วก็มองไกล นี่ขนาดเขาลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเมื่อก่อนก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทก็บอกว่าเขาใช้สิทธิ์ของพนักงานลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆเกือบ สามหมื่น แฟนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นแว่นตา อันสุดท้ายของเราเอ้ยของเขาว่างั้น ก็อย่างว่าแล้วค่ะ ถ้าเรามีแว่นตาที่ดี เราก็สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดโดยเฉพาะตอนขับรถ ยิ่งโดยเฉพาะตอนแบบเวลากลางคืนด้วย วันนี้เราก็เลย กลายเป็น ดีเอท ดีเอทไปหนึ่งวัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่า วรุตาได้อะไรมาบ้าง จากเอ่อ หนองมะค่าแล้วก็จากวัดปางแกวัดปางแกก็ได้มะม่วงนี่มาสามสิบบาทกิโลละสามสิบห้าบาทมะม่วงสุกวรุตาจะเอาไปวัด ส่วนมะม่วงแก้วขมิ้นกิโลละยี่สิบห้าบาท เอาไว้กินเอง ส่วนพอมาถึงหนองมะค่า ก็ได้ผักกาดดองแม่ค้าบอกว่าเขาดองเองใส่น้ำข้าวเหนียวไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นดองเองขายเองในราคาสิบบาท รวมทั้งมะเขือ ถุงละสิบบาท หอมแดงแบบสดๆมาก ยี่สิบบาท เห็นแล้วแบบรีบคว้า ส่วนพริกตัวนี้เป็นพริกสด สิบบาท คือร้านนี้นะคะเป็นพ่อค้าหน้าใหม่ วรุตาไม่เคยเห็น เพิ่งมาเห็นวันนี้เป็นวันแรก ก็เลยอยากช่วยอุดหนุนเขาแบบให้เขาได้มีกำลังใจในในก็เรียกว่าในการค้าขายประมาณนั้นก็เลยซื้อมา ส่วนตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นผักติ้ว พร้อมดอกพร้อมยอดอ่อนๆ เขาบอกว่าเอาไปต้ม ต้มไก่ต้มอะไรพวกนี้ก็บอกว่ามันจะออกเปรี้ยวๆ วรุตาขอชิมนิดนึงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างอ่ะ ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ อืม อืม เคี้ยวไปเคี้ยวมาออกเปรี้ยวนิดนึง สำหรับวรุตาวรุตาคิดว่าน่าจะกินสดคู่กับน้ำพริกดีกว่า อืม แล้วมีดอกเขาด้วยดอกสวยมาก อาหารจากธรรมชาติถ้าเราช่วยกันซื้อกินแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมให้เขาปลูกผักบ้านบ้านให้เรากินมากยิ่งขึ้น ผักบ้านๆเป็นผักที่ออกตามฤดูกาลและเป็นผักที่แข็งแรง เพราะว่าปีหนึ่งออกดอกออกใบมาให้เรากินแค่ปีละครั้ง ฉะนั้นช่วงระหว่างนั้นเขาก็จะสะสมสารอาหารไว้ให้เราเยอะแยะเลยค่ะ เวลาเรากินเราก็มีพลังชีวิตรู้สึกสดชื่นมากๆ และมัดนี้ก็คือแค่สิบบาท ตามมาด้วยขมิ้นของยาย นี่เป็นขมิ้นพิเศษ ทำไมถึงเรียกพิเศษ เพราะว่าเป็นขมิ้นที่คุณยายบอกว่า หัวมันชี้ขึ้นไม่ใช่หัวทิ่มลงเหมือนกับขมิ้นทั่วไป นี่คือเขาก็ขึ้นไปก็เหมือนกับต้นถั่ว คือยาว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 วารุตาก็เลยสนใจอยากจะซื้อมาฝังไว้ในสวนของเรา อะไรที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่แบบเราไม่เคยมีสิ่งที่แปลกสิ่งอะไรคือวารุตาชอบ ยิ่งโดยเฉพาะของเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยคือชอบมากแบบต้นไม้โบราณดอกไม้ของอะไรพวกนี้คือชอบมาก แล้วดูหัวนี้แบบ แล้วสิบบาททั้งถุงสำหรับวารุตาถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ตามมาด้วยสะเดา ในสวนเราก็มีนะคะสะเดาวารุตาก็สามารถเก็บกินได้ แต่ความที่เราแบบรู้สึกแบบอยากจะช่วยคนขายของ ให้เขาได้มีเงินกลับบ้าน ไม่อยากให้เขาแบบ น่าเศร้ากลับบ้านขายของไม่หมดของพวกนี้ก็ต้องทิ้งอะไรประมาณนั้น ก็เลยไม่อยากให้เขามีอารมณ์แบบนั้น แล้วก็นี่ก็เป็นอีกเหตุผลอีกผลหนึ่งนะคะ ที่วรุตาไม่ ค่อยคิดอยากจะปลูกผัก แล้วเอาไปขายที่ที่ตามตลาดนัด เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เราไปเป็นลูกค้าเขาดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเป็นแม่ค้าแล้วไปขายเหมือนกับที่พวกเขาขาย เขาก็จะขายได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย วรุตาก็เลยว่าอืม เราขอเป็นเป็นผู้บริโภค แต่เราก็ยัง ให้มีในสวนเรา เพราะเผื่อว่ายามทุกข์ยามยากยามที่เป็นอะไรเกิดขึ้น หรืออะไรเงี้ยเราสามารถเก็บกินในสวนเราได้ประมาณนั้น แต่ในยามแบบนี้ก็อยากส่งเสริมให้พวกเขาได้มีรายได้ค่ะ แล้วก็ยิ่งใกล้เด็กจะปิดเทอม เมื่อปิดแล้วก็ต้องมีเปิด พอถึงตอนนั้นค่าใช้จ่ายพ่อแม่ที่มีลูกโตที่ยังต้องเรียนหนังสืออยู่มันมันเยอะมากเป็นเรื่องที่วรุตาแบบ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ไม่เห็นใจพ่อแม่ทุกๆคน แล้วก็นี่คือต้นอ่อน ตาลตะวัน ยี่สิบบาท วรุตาก็เลยจัดมาค่ะ คิดว่าตัวเองจะแกงส้ม มะละกอ เราก็มีมะละกอ แต่ก็ซื้อมาจากแม่ค้า เพราะว่าเหตุผลเดียวนั่นคืออยากให้เขามีได้มีรายได้กลับบ้าน ก็ตั้งใจว่าจะแกงส้มมะละกอ แล้วลืมไปว่าที่บ้านตัวเองมีมะนาวไอ้มีมะม่วงสามฤดูที่สามารถใส่เป็น ไอ้ของเปรี้ยวได้ การไปซื้อมะนาวมาก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยๆแม่ค้ากันไป ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ มีแค่นี้ วันนี้ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้า ความที่รีบเพราะว่าแฟนเขาหิวอะไรอย่างเงี้ย กลับมาไม่ต้องเธอ ก็กลายเป็นโอเค ตามใจเธอ ก็ ก็ย้ำอีกทีนะคะ ตลาดนัดเป็นแหล่ง ชุมนุมของคนบ้านๆที่เขาทำการเกษตร เพื่อที่จะอะไรก็เรียกว่าดำรงชีวิตของเขาในการเลี้ยงชีพของเขา ฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขามาขายก็ ส่วนใหญ่ปลูกบ้าง เก็บมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็แล้วแต่ ส่วนเราเราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องเลือกเอานะคะ ว่าสิ่งไหนที่เหมาะกับเรา ก็อยากให้เน้นว่า ให้กินแบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ และชีวิตของเราจะมีความสุข เพราะว่าคำว่าบ้านๆ นั่นก็คือการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ เมื่อใดที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็คงขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจเงินแล้วก็ให้อยู่กับเรานานๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวรุตาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย